แม่ลูกตัวแม่แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกกับพ่อมขุนแล้ว
แม่น
สี่หมื่นเลยครับ
เก้าพันห้าร้อยหารถมาใส่เองไอ้ราคานี่
เก้าพันห้าร้อยบาทถึงตัวละหมื่นกว่าบาท
หมื่นสองค่ะ
วันนี้เรียกกันดีอุ้ยครับ
สวัสดีจ้าหมูหัน
เป็นไงเนาะครับวันนี้มีง่วงมาถึงจากตัวครับวันนี้
วันนี้มีเจ็ดเบอร์ค่ะ
บอกไงว่าอันเป็นเจ้าแม่นะครับเนาะขายง้อดีคักขายง้อดีเนี่ย เมื่อนี้นะครับมีทั้งหมดเจ็ดเบอร์เนาะ
แม่น
ราคาเริ่มต้นครับมื่อนี้
หมื่นนิดๆค่ะ
หมื่นนิดๆ
แม่น
แสดงว่ามื่อนี้ถ้าผู้ใดทุนหน่อยอยากจะได้เงินไปเป็นชุดตั้งฟาร์มก็มี
แม่นค่ะ
แล้วราคาถือก็มี
จ้ะ
ปะให้เบิ่งไอ้เบิ่งครับ
ไปเบิ่งเบอร์แรก
บอกถ้าเฮาเว้าหลายๆเขาเจ้าสิเบื่อเฮาเฮาต้อง
เบอร์แรก เบอร์แรกสาวน้อยกำพร้าอ้ายกำพร้าคือเก่า
สาวน้อยกำพร้า
แม่นนี่ล่ะแดงๆนี่ล่ะ
อ่ะพี่น้องครับตัวนี้เป็นสาวน้อยกำพร้าอายุประมาณเท่าไหร่ครับว่าตัวนี้
ห้าเดือนค่ะ
อายุประมาณห้าเดือนเนาะ
แม่น
ตัวนี้พี่น้องครับเป็นงัวบามันลูกกำพร้าครับพี่น้องครับสีแดงครับพี่น้องครับตัวนี้อายุประมาณห้าเดือนเนาะ
จ้ะ
นะครับตัวนี้ราคาครับน้องอุ้ยตรงสิ
หมื่นสองพันห้าค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทสารฝันคนอยากเลี้ยงวัวอันนี้จะเป็นงัวสาวน้อยพี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากได้มาต่อเอาอันนี้คือราคาห้องซื้อ
แม่น ต่อได้อีกอ่ะลดได้อีกคุยกันได้
หรือว่าท่านห้าอยากได้ราคาถือกว่านี้ก็เอาเป็นแพ็คคู่ก็ได้
แม่นแม่นค่ะ
เดี๋ยวสิมีพี่น้องเบิ้งเนาะ
จ้ะ
ไปะตัวต่อไปน้องอุ้ย
ต่อไปสาวสาวดำ
สาวดำเอาพี่น้องครับวันนี้สำหรับผู้ใดทุนหน่อย เดี๋ยวผมติดต่อให้ครับว่าหันตัวนั้นหนึ่งหมื่นสองพันบาทมันนี่เบอร์สองนี่เป็นแม่ดำเห็นไหมครับตัวนี้
จ้ะแม่น
ตัวนี้มันสูงเท่าไหร่น้องอุ้ยตัวนี้
ตัวนี้ประมาณร้อยยี่สิบห้าค่ะ
ตัวนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้อายุประมาณเท่าเดือนครับว่าตัวนี้
ประมาณเก้าเดือนค่ะ
อายุประมาณเก้าเดือนพี่น้องครับเป็นงัวที่เครื่องเพศดำแข้งขาสมส่วนพี่น้องครับแค่สีบ่ดำบ่แดงก็ซื้อพี่น้องครับแต่ว่าหางเป็นแดงดำเนาะ
เป็นค่ะเป็นแดงพื้นดำ
แม่นว่าครับ
ไอ้ดำพื้นแดง
ดำพื้นแดงพี่น้องครับตัวนี้ถือว่าลำตัวยาวเนื้อหนังดีพี่น้องครับงัวตัวนี้นะครับ
จ้ะ
เอาน้องอุ้ยตัวนี้มีตำหนิมั้งครับงัวตัวนี้
ตอนนี้บ่มีค่ะ
ไม่มีตำหนิอะไรเนาะ
จ้ะ
ขนาดโตสีราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
จ้ะ
หาหน้าแพ็คคูด้วยนะอุ้ยคิดไป
แพ็คคู่มาคุยกันหลังไมค์อ้าย
หาหน้าแพ็คคูนี่มาคุยหลังไหม
แม่น
คือเอาตัวนั้นไปเป็นมูผูกตัวสีดำไว้ตัวสีแดงๆเป็นมูสิเนาะ
จ้ะ จ้ะแม่น
ไปะตัวต่อไปน้องอุ้ย
ต่อไปเอาเป็นสาวท้องแรก
แม่สาวทองแรก
แม่น
เป็นแม่โค้งสั่งใหญ่ๆเนาะ ตัวนี้
ว่ามันอยู่
ตัวนี้มันไอ้จักเดือนครับทองเนี่ย
แปดเดือนน่ะเดี๋ยวเอาไปนี่ก็ได้
พร้อมกินน่องเนาะ
แปดเดือนเลย ของแก่แล้ว
เอาพี่น้องครับตัวนี้เห็นว่าทองแก้พร้อมกินน่องครับตัวนี้ สูงเท่าไรครับประมาณ
สูงร้อยสามสิบแปดค่ะ
สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดเนาะ
แม่น
แต่ว่าเป็นแม่สาวทองแรก
จ้ะ
จุดเด่นหนึ่งคือเรื่องเม็ดสี เป็นสีหมักตาลสุกเนาะสีเนาะมันปะครับ
จ้ะแม่น
เป็นงัวที่คลิปหูดำพี่น้องครับนะครับแข้งขาสมส่วนลำตัวยาวดีครับแล้วก็ พร้อมกินน่อง
จ้ะ
ผสมตัวได้ไหมเนาะครับน้องอุ้ยตัวนี้
คุ้มตัว
โค้มโตมาเนาะ
แม่น
พี่น้องครับผมว่าโค้มโตมาครับตัวนี้นะครับ
ตอนนี้ก็มีแต่ติ่งนมล่ะ
อยู่หม่องใด
อยู่คู่สุดท้ายคู่หลัง
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อน หันให้พี่น้องบ่เลียวเบิ่งก็บ่เห็นนะนะออสมินติงน้มน้อยๆอยู่นะครับ
นิดนิดเดียวค่ะ
อ่ะราคาครับแม่นี่
สองหมื่นห้าค่ะ
ฮะ
สองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นห้าพันบาท
แม่น
ได้งัวทองพร้อมกินน่องแล้ว
จ้ะแม่นเชื่อง
ถ้าผู้ใดอยากจะได้งัวไปเลี้ยงที่ว่าแบบไปรุ่นเนาะตัวนี้คือถือว่าเป็นงัวใส่ง่ายอยู่ดอกผมว่านะครับเพราะว่าเป็นไส้เหนียวเขาเลี้ยงกันครับสูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดนะครับบวกลบพวกร้อยสี่สิบนี่แหละนะครับแต่ว่าได้เรื่องลูกตัวแรกนะพี่น้องครับแม่สาวทองแรกนะครับสองหมื่นพันบาท
ๆจ้ะ แม่น
อันนี้คือราคาห้อง
แม่นต่อได้อีกอ้าย
ส่งฟรีภาคอีสานพร้อม
แม่นได้ราคาส่งเบิดค่ะ
พุ่น ราคาส่งมาที่นี่เนาะ
แม่น
พี่น้องครับราคาส่งสองหมื่นห้าถ้าไอซื้อจักบาท <laughs>
<laughs>
อ่ะว่าตัวต่อไปนะครับ
ต่อไปเป็นแม่ท้องใส่ยักษ์ๆค่ะ
พี่น้องครับงวดตัวนี้ใส่ไงปกติเป็นแสนหนึ่งสมัยตะกี้เนาะเอาตัวนี้ผสมตัวเลยครับน้องอุ้ยตัวนี้
ตัวนี้ท้องกับ เค เอฟ เค เอฟ สามหนึ่งกำหนดคลอดสิ้นเดือนนี้ได้
ผสมเคสซ้ำหนึ่งไว้กับนครสิ้นเดือนนี้
แม่นจ้ะ
เป็นงัวโค้งสางไงเนาะเป็นงัวใส่ยักษ์ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับน้องอุ้ยงัวตัวนี้
สูงร้อยห้าสิบสอง ร้อยห้าสิบสองค่ะ
ฮะ
ร้อยห้าสิบสอง
ร้อยห้าสิบสองเนาะ
แม่น
พี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็เม็ดเม็ดสีบ่บ่เด่นปานใดแต่ว่าเรื่องก็คือกล้ามเนื้อกระดูกแข้งขาไงนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ผสมเคสซ้ำหนึ่งไว้
จ้ะ
นมลงเตาแล้วพี่นะครับของกินน่องเลย
สิ้นเดือนเนี่ยกำหนดคลอด
สิ้นเดือนนี้
แม่น
อีกประมาณสิบสิบสี่สิบห้ามืออยู่เนาะ
จ้ะแม่น
พี่น้องครับตัวนี้คือผสมเคสซ้ำหนึ่งไว้พร้อมกินน่องครับตัวนี้นะครับกาถือว่าเป็นงัวที่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสองเป็นงัวใส่ยักษ์กว่าได้พี่น้องครับไม่มีตำหนิเนาะ
ตำหนิบ่มีค่ะ
บ่มีตำหนิพี่น้องครับขออนุญาตยังอ้อมพี่น้องให้เบิ่งกันนะครับ
วนมาให้เพิ่นเบิ่งหน่อยอยู่เออวนมาจูงวนมา
เอานะครับโอ้นะครับงัวใส่ยักษ์งามพร้อมพี่น้องครับนี่แข้งขาปกติดีการมือดีครับพี่น้องครับราคาครับน้องอุ้ย
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาท
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
เจ็ดพันห้าร้อยบาทเพราะว่ายังตีพี่น้องว่าบางโตจริงนะครับงัวใส่ยักษ์ดีครับยักษ์ก็คือใหญ่เนาะสูงร้อยห้าสิบสองครับเนื้อหนังเต็มๆผสมเคี่ยวซ้ำหนึ่งไว้นะครับพร้อมกินน่องสิ้นเดือนนี้ครับพี่น้องครับตัวบอกใหญ่นี่พี่น้องครับผมยางไกลซื้อเพราะว่าอย่างมันตัวใหญ่ดีพี่น้องครับตัวนี้นะครับไปตัวต่อไปน้องอุ้ย
ตัวต่อไปเอาเป็นแม่ลูกตัวเมียเอากำลังกินนมกันอยู่สายแฟนซี
แม่ลูกตัวแม่นี่บอกครับน้องอุ้ย
แม่นจ้ะ
ป้าดเด็กนะครับพี่น้องครับว่ามันหนาห้อนอยู่บนแอฟริกาแห้งดีพี่น้องครับแดดนี่ไม่ต้องห่วงเลยว่าห่อนแห้งครับพี่น้องนะครับตัวต่อไปเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบแปดเป็นงัวลูกแรก
หนึ่งร้อยสี่สิบแปดพี่น้องครับเป็นง้อลูกแรกครับพี่น้องนะตัวนี้ก็คือว่าไงว่าพี่น้องบางคนบอกว่าอยากได้มักง้อแดงง้อแดงแต่ว่าผมที่ว่าฟังครับง้อบาหมันมันมาจากง้อกรีน้ำพี่น้องครับเนี่ยมันจะเป็นง้อดังเสียพี่น้องครับมันมีสายเลือดทุกสายพันธุ์อยู่ในนี่นะพี่น้องมันก็ที่ออกแดงแน่ออกด่างแน่พี่น้องครับแล้วแต่โตครับแต่ตัวนี้เป็นง้อใส่ไงเนาะ
แม่นจ้ะงัวใส่ไง
ร้อยสี่สิบห้าบวก
ลูกงามเลยค่ะนี่
คือพี่น้องครับเป็นลูกกระทบแหละแต่ว่าหูบ่ยาวนะครับแต่ว่าตอนนี้ในเรื่องคือคือเรื่องโค้งสร้างพี่น้องครับที่สูงนะครับแล้วก็เป็นความโบดคลิปหูดำประเภทดำครับตัวนี้นะครับ
นี่ไปยังอีกอะ
สีหันไปหาลูกมันก็อย่างนี้เนาะเดี๋ยวว่าตัวนี้ลูกตัวแรกความนะครับอ่าน้องน้องอุ้ยครับตัวนี้
แม่นจ้ะลูกตัวแรกค่ะแม่สูงร้อยสี่สิบแปด
ลูกมันได้จักมือเหรอครับ
ลูกได้ประมาณสองเดือนค่ะ
สองเดือนเนาะอ่ะพี่น้องครับพี่น้องมึงเนอะ
แม่น ไปไปค่ะไปไปอยู่นำแม่ไป
นี่นะครับ
อ่านี่
แต่ว่าไงว่าได้เรื่อง อ่าโครงสร้างเนาะ นะครับแต่ว่าหางลายเคยว่างัวแฟนซีบอกจังซี่
จ้ะแม่น งัวแฟนซี
สมัยตะกี้มีคนตีเด้นะครับว่างัวด่างงัวลายบ่อยากได้เห็นว่าตอนนั้นอันพ่อตู่เสียตู่ชงไม่มีฟาร์มเอางัวด่างไปประกวดได้ที่หนึ่งได้ขายบนตัวละสองแสนหมดตอนนั้นจำว่าผิดนะครับกับงัวแฟนซีแหละพี่น้องครับ เอาสิครับน้องอุ้ยแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกแฟนซีนี่นะครับเป็นบ่ให้ว่าแฟนซีเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะแม่น
ราคาครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
แม่น
โอ้นะครับพี่น้องครับงัวใส่ยักษ์ที่นี่ครับแล้วก็ลูกเขาก็บ่ธรรมดาเขาเอองัวดังงัวแฟนซีว่าได้พี่น้องครับ
เห็นลูกบ่ชัด อ่าโอเค
ไม่ต้องมีอะไรเนาะ
ไอ้มีแต่มีแต่เคยเป็นลำปีค่ะลูกมันอยู่หูตุ่มเดียวเท่านั้นล่ะ
อ๋อ ครับแต่ว่าน้ำไตก็ดีพี่น้องครับตัวนี้เป็นลำปีอยู่หู
รูปร่างดีเบิดค่ะ
ครับ
แม่ก็โบด
โอเคเลี้ยงเขาเดียวกันขึ้นเนาะ
แม่น
ปะตัวต่อไปน้องอุ้ยนะครับ
ไปลูกไป
ปาดหอนคักหอนเนี่ย หอนนี่ลิ
ฮ้อนบ่คักอ้าย
หอนมาคัก แต่ว่ามันก็ได้ภาพดีเด้ในหลายได้ขายของดีอย่างนั้นหอนทีละนะครับ เอาตัวต่อไปเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ตัวแม่
แม่ลูกตัวเมียค่ะ
เอาตัวใดตัวนี้เนาะ
นี่นี่ลูกมัน
เอาพี่น้องครับวันนี้เบิ่งตัวต่อไปเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ แม่นี่สูงมันเท่าไหร่ครับน้องเว้ยตัวนี้
ร้อยสามสิบแปดค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบแปดเนาะ
แม่น
ไม่ได้ลูกตัวกับว่าโตสิ
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะเอาพี่น้องครับอันนี้เป็นลูกตัวแรกของเขาครับลูกตัวแม่พร้อมตัวนี้นะครับ
อ่ะ
เอานะครับให้เบิ้งนะครับตัวนี้นะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแม่ทองว่างเนาะ
จ้ะแม่น
มีตำหนิมาม่วงมูนี่
ตอนนี้บ่มีอ้าย
ไม่มีตำหนิอะไรเนาะ
จ้ะ
พี่น้องครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกประมาณอายุจักเดือนครับตัวนี้สิ
ประมาณสิเข้าสองเดือนมั้งค่ะ
ประมาณจะเข่าสองเดือนไหมครับตัวนี้ครับเอาราคาน้องอุ้ย
สองหมื่นเก้าพันห้าค่ะ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
แม่น
แม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องครับหาใช้ได้ แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแม่ลูกตัวแรกพร้อมผมเบิ่งแล้วนะครับเบิ่งจาก การเขาแล้วนะพี่น้องเนาะ สองหมื่นเก้าพัน
เก้าพันห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
จ้ะ
โอ้ถือคักพี่น้องครับ ได้ขายน้องอุ้ยไปะตัวต่อไปพี่น้องครับอันนี้เห็นผลงานแล้วคือว่ามันได้ลูกแล้วพี่น้องครับก็คือได้แม่ลูกลูกตัวแม่เลี้ยงข้าวเดียวกับได้เซิงพี่น้องครับเดี๋ยวก็ที่ได้ซื้อสองเนี่ยก็ที่มีโอกาสได้รุ่นสามพี่นะครับตรงสี่นะครับเนาะ
ก็ เบอร์สุดท้ายเอาเป็นชุดตั้งฟาร์ม
เบอร์สุดท้ายเป็นชุดต่างฟาร์ม
สองคม
สองโคมเลยติครับ
แพ็คคูซี่โต
ฮึพี่น้องมาสิถ้าเบิ่งของ จวดที่นี่เขาบอกว่าที่เอาแบบจัดเต็มเลยเป็นชุดตั้งฟาร์ม
แม่น
เป็นชุดหนึ่งซี่ตัว
จ้ะ
ปานออกเลขตัวนี้
โตแม่สามโตผู้หนึ่งค่ะ
ตัวแม่สามตัวผู้หนึ่งก็คือ
แม่น
แม่ลูกลูกตัวแม่
จ้ะกับแม่ลูกลูกตัวผู้
แม่ลูกลูกตัวผู้อันนี้แม่แม่ดำเนาะ
แม่ดำลูกตัวแม่ค่ะนั่นลูกมัน
ลูกตัวแม่ตัวนี้พี่น้องครับ อันนี้มีตำหนิไหมครับน้องเว้ย
ทำนี้บ่มีอ้าย
ไม่มีตำหนิอะไรเนาะ
แม่นมันเป็นงัวเก่าเลยสิโลสต็อกถึกๆให้ลูกค้าซื่อๆ
เอาพี่น้องครับวันนี้น้องอุ้ยว่าหุนหวยแล้วนะครับอยากจะได้ง่วงไม่เขามาแต่ว่าวันนี้ที่จัดเป็นโปรว่าซื้ออ่าชุดตั้งฟาร์มก็คือซื้อ
แม่น ตั้งฟาร์มค่ะ
ซี อ่าแม่สามผูหนึ่งไปเที่ยวสามปีทอมีฮีสามบอเนาะ
แม่น พี่ตัวหนึ่งไงตัวผู้
อ่ะโอเคตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
จ้ะ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้
แม่นค่ะนี่ลูกมัน
แต่ว่าลูกเขาเก่งครับที่เขาว่าตัวนี้
ลูกใหญ่แล้วค่ะลูกมันร้อยยี่สิบห้าแล้วความสูงอ่ะ
ตัวนี้นะพี่น้องครับเป็นตัวผู้เนื้อหนังดีเป็นงัวที่เป็นแม่ทรงลูกพี่น้องครับตัวนี้ คือว่าไงว่าหาหน้าในตัวแม่นี่ตัวนี้เป็นงัวเงินหลายหมื่นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าบ่ธรรมดานะครับให้พี่น้องเบิ่งกันก่อนนะครับ นี่ลูกของเขาลูกตัวผู้ตัวนี้คือตัวผู้พี่น้องครับ อันนี้คือแม่เขา เครื่องเขาจับปูใส่กระดงอยู่เนาะ
แม่นตั้งจับปูใส่กระด้งเอา
มือนี้ เอาพี่น้องครับ
นี่เอานี่สี่ตัวนี้ไอ้
เอาสีตัวนี้คือแม่ แม่สามตัวตัวที่เนี่ยขาอ่าตัวสีมนตัวสีดำก็ตัวสีนี่คือสีตัวแม่
จ้ะ
ตัวนี้คือตัวผู้
แม่น
สี่ตัวนี้ราคาครับ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทหารถมาใส่เองไง
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
ตกตัวละหมื่นสองกว่าๆค่ะ
ตายน้องเว้ย หนึ่งสองสามสี่ไปเที่ยวสามปีทอมมี่ฮีสามบอได้แม่ลูกตัวแม่แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกกับพ่อมขุนแล้ว
แม่น
สี่หมื่นเลยครับ
เก้าพันห้าร้อยหารถมาใส่เองไงราคานี่
เก้าพันห้าร้อยบาทถึงตัวละหมื่นกว่าบาท
หมื่นสองค่ะ
บันนี้เลี้ยงกันดีเขาเรียกกันเลยเซิร์งว่าแม่นี่ลูกตัวใหญ่แล้ว
แม่น
วันนี้เขาเรียกแม่ที่ท้องซ้ำได้ฟรีซ้ำได้แม่ฟรีเห็นเลี้ยงง่ายๆไปแล้วนะครับ
จ้ะ
ราคานี่เป็นราคามือนี่เท่านั้น
แม่นออกค่ารถเองไง
ออกค่ารถเองเนาะ
มีรถมีรถส่งให้แต่แต่ว่าออกค่ารถเอง
โอเค ปะราคานี่สุดยอดดีครับน้องอุ้ยหมดไปครับมือนี่
จ้ะหมดแล้วค่ะเบิดแล้ว
หมดแล้วเนาะ เอาน้องอุ้ยครับถ้าว่าใดๆเขาสามารถติดต่อช่องทางได้เนี่ยครับ
เบอร์โทรติดต่อศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองเจ็ดสามห้าสองหนึ่ง ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
ครับ น้องอุ้ยเอทีฟาร์มเนาะ
แม่นค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ผมรบกวนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ